ก็สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Paul Property Channel นะครับ ก็วันนี้เพื่อนๆอาจจะดูแปลกตาไปนิดนะครับว่าเรามาเปิดคลิปกันไม่ใช่ที่หน้างาน แต่ว่าเป็นที่ มุม work from home ของผมเองนะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจมุม work from home สไตล์นี้เนี่ยก็เดี๋ยวผมขึ้นการ์ดมาให้นะครับ ก็ลองไปรับชมกันได้นะ อย่างที่บอกนะครับ เพื่อนๆอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมต้องมาเปิดคลิปที่ห้องผมเองนะครับ ก็เหตุผลเพราะว่านะครับจริงๆเนี่ยผมอัดคลิปไว้ที่หน้างานเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตัวไมค์ตัวนี้นะครับมันแบตหมดนะครับ ก็เลยทำให้เสียงที่ออกมาเนี่ยมันไม่มีเลยนะครับ ก็ใช้งานไม่ได้นะครับคลิปนั้นนะครับ แต่ว่าผมก็คิดแล้วครับว่ายังไงเนี่ยผมก็อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับชมคอนเทนต์ดีๆที่ผมตั้งใจจะทำมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมก็จะ continue ลงคลิปตัวนี้ต่อไปนะครับ โดยการที่มาทำคลิปเปิดที่ห้องผมเองนะครับผม อย่างไรก็ตามนะครับ ตอนนี้ยอด sub ของผมเนี่ยมันก็ค่อยๆขึ้นไปนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างจะขึ้นช้านิดนึงครับ แต่ว่าสวนทางกันกับยอดวิวที่ยอดวิวมันก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเพราะผมก็เลยกำลังคิดว่า เพื่อนๆลืม subscribe ผมกันหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ฝากช่อง Paul Property Channel ด้วยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่หรือเพื่อนๆที่รับชมมันอยู่แล้วเนี่ยอย่าลืมนะครับช่วยกด subscribe ให้ผมนิดนึงนะครับ ขอบคุณมากครับผมก็ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปชมการตกแต่งห้องนะครับ เป็นห้องแบบว่า 1 ห้องนอนนะครับไซส์อยู่ที่ประมาณสัก 28 ตารางเมตรเนาะเป็นคอนโดนะครับอยู่ที่แถวรัชดานะครับ ก็ห้องนี้เนี่ย เล็งไว้นะว่า target customer ของลูกค้าที่นี่ก็คือน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับวัยทำงานนะครับอายุประมาณสัก 25-30 ปีเนาะก็น่าจะดูกลุ่มนี้ไว้เป็นหลักนะครับผมเพราะฉะนั้น สีที่เอามาใช้เนี่ยก็เลยจะเลือกใช้เป็นสีแบบ earth tone นะครับที่คล้ายๆกันกับ ตัวคลิปที่แล้วถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวผมขึ้นมาให้ดูนะครับเป็นแบบว่าสีแบบ earth tone นะครับแล้วก็ โจทย์นะครับของลูกค้าท่านนี้นะครับที่เป็นนักลงทุนเหมือนกันครับก็ต้องการจะแต่งห้องเพื่อขายนะครับ เขาให้โจทย์ไว้ว่า1นะครับก็คือต้องเร็วนะครับ 3-4 วันเนี่ยเขาต้องได้ของแล้วนะครับหรือว่าห้องต้องเสร็จแล้วนะครับ2นะครับ budget ต้องได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเฟอร์นิเจอร์เขาจะ keep ไว้ทุกอย่างนะครับไม่มีการเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เลยนะครับผมเพราะ2อย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าอยากเร็วแล้วก็อยากได้ budget ด้วยทุกคนก็เลยวิ่งมาหาผมนะครับเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจัดการให้แน่นอนครับทั้งเร็วแล้วก็ทั้ง budget ได้นะครับอย่างที่บอกไปครับห้องนี้เนี่ยใช้งบประมาณนะครับอยู่ที่ไม่เกินประมาณ 20,000 บาทเนาะอย่างที่จั่วหัวไว้ตั้งแต่ตอนแรกอยู่แล้วเนาะงบประมาณเนี่ยไม่เกิน 20,000 บาทแน่นอนครับทั้งค่าช่างนะครับทั้งค่าของนะครับผมแล้วก็อยากให้เร็วนะผมก็เลยตัดสินใจนะครับเลือกใช้ของที่เกียร์เนาะแล้วก็พอใช้ของที่เกียร์เนี่ยก็สไตล์ที่มัน match กับการตกแต่งของจากอีเกียมันเป็นแบบสแกนดิเนเวียนนะครับผมก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ใช้ธีมนี้พร้อมกันกับสี earth tone นะครับที่เหมาะสำหรับตัว target ของ customer ของเราในวันนี้ครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราเริ่มไปรับชมกันดีกว่านะไปเลยครับสำหรับวันแรกนะครับผมมีธุระนะครับผมก็เลยไม่สามารถจะเข้าไปที่หน้างานได้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับผมก็เลยส่งทีมงานคุณภาพทีมงานช่างของผมเนี่ยครับไปทำการเก็บสีเก็บยาแนวเก็บทุกอย่างให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ผมก็เข้าไปเช็คไป inspect อีกทีตอนประมาณกลางๆแล้วครับ แล้วก็ไป inspect อีกทีตอนเกือบจะเสร็จแล้วนะครับ ก็ทีมงานช่างเขาก็เก็บสีไว้ค่อนข้างจะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับวันที่2นะผมก็จะเริ่มทำการตกแต่งห้องนะครับผม อันนี้คือผมลุยเดี่ยวเลยนะครับอันดับแรกนะก็ติดพวก shelf พวกชั้นวางอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาทำการพวกปูผ้าปูเตียงนะครับ แล้วก็ทำการติดม่านนะครับผม อันนี้คือผมเปลี่ยนม่านใหม่แล้วเพราะม่านเก่ามันจะดูแบบว่าโบราณโบราณนิดนึงก็เปลี่ยนม่านใหม่ไปเลยเนาะน่าจะดีกว่า ต่อไปนะครับก็ปูเตียงปูอะไรให้มันเรียบร้อยเนาะแล้วก็จัดวางอุปกรณ์ prop คร่าวๆไว้ก่อนนิดนึงนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาลุยกันต่อที่ห้องนั่งเล่นนะครับผมห้องนั่งเล่นเนี่ยผมก็ทำการตกแต่งด้วยสไตล์คล้ายๆกันกับของเดิมครับ ผมก็จะมีการเลือกรูปนิดนึงนะครับว่ารูปไหนมัน match รูปไหนมันไม่ match กับห้องนี้นะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะให้รูปมัน match โดยตรงเลยเนี่ยก็แนะนำว่าให้ไปอัดรูปมานะครับ โดยที่รูปเนี่ยก็เอามาจากพวกเว็บไซต์ Shutterstock หรือว่าพวก Splash อะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ แน่นอนครับเพื่อนๆคงอยากจะรับชมแล้วใช่ไหมครับว่าสุดท้ายเนี่ยมันจะออกมาเป็นยังไง ไปรับชมกันครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆ room tour ห้องนิดนึงก่อนนะครับ แล้วก็จะพูดถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการออกแบบหรือว่าดีไซน์ห้องตกแต่งห้องเนาะ ก็อันดับแรกเรามาเริ่มมาที่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ก็จะเป็น ผมใช้กฎเขาเรียกว่าดีไซน์แบบว่า rule of third นะครับ ก็คือมีของ 3 ชิ้นนะครับ ในการเอามาวางนะครับ มันก็จะทำให้ดูแบบว่า สมดุลนะครับ ความหมายของเขานะครับ ไม่เชื่อนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมลองเอาอันนี้ออกให้ดูนะครับ พอมี 2 อันก็จะรู้สึกแบบว่า เขินๆหน่อยเนาะ ก็ถ้ามี3อันอย่างนี้ ก็ โอเคนะครับ แต่ว่า มันดูแบบว่าไอตัวเนี้ยมันต่ำไปนะครับ ผมก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่า ผมใส่ ตัวหนังสือขึ้นไปนะครับ เพื่อให้มันดูมีชั้นนะครับ แล้วก็หนังสือเนี่ยวางไว้กับห้องนอนเนี่ยมันก็จะรู้สึกแบบว่า cozy cozy เนาะ <laughs> แบบอ่านหนังสืออารมณ์อ่านหนังสือก่อนนอนอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็มาดูนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ ก็3ผมก็วาง3เหมือนกันนะครับ วาง3เหมือนกันนะครับ วาง2ได้ไหมลองดูซิ เห็นไหม พอมี3มันรู้สึกเขินๆมันไม่เขินเนาะลอง1อ่ะ1ก็พอได้แต่ว่าถ้ามี3มันรู้สึกดีกว่านะครับ อะไรประมาณนี้ครับแต่ว่าถามว่า2ได้ไหม2ก็ได้นะครับอันนี้อย่างเงี้ย4หมอนอิงนี่4ได้ไหม จริงๆมันก็คือได้นะครับถ้าวางให้มันแบบว่าสมมาตรเนาะ เนี่ยอย่างรูปเนี่ยครับ วาง2ได้ไหมก็วางได้นะเพราะมันพอมันสมมาตรมันก็จะออกมาแบบว่า balance มันก็รู้สึกแบบสบายตาแล้วก็แบบห้องมันดูน่าอยู่เนาะอันนี้คือเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับที่เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้นะครับในการออกแบบห้องนะครับทีนี้ โอเคขอวางก่อนนิดนึงครับก็ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการตกแต่งห้องนะครับแบบสแกนดิเนเวียนสี earth tone นะครับ แบบงบจำกัดนะครับก็จบลงไปเรียบร้อยหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะชอบการดีไซน์ของผมหรือว่าการตกแต่งของผมนะครับผมจะขอมันเรียกมันว่าสแกนดิเนเวียน สี earth tone เวอร์ชัน2นะครับเวอร์ชัน2นะครับสำหรับเวอร์ชัน1นะผมขึ้นมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนเพื่อนๆลองไปติดตามชมกันได้นะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วที่ผมอธิบายไปนะครับทำไมถึงใช้สี earth tone นะครับอย่างที่บอกนะครับว่าจุดประสงค์ของการทำช่องนี้นะผมอยากจะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้เพื่อนๆที่คิดว่าฉันไม่สามารถจะดีไซน์ได้เพราะว่าฉันไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการออกแบบหรือว่าไม่มี พรสวรรค์ในการทำศิลปะอะไรประมาณนี้ครับผมจะบอกว่าจริงๆเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องมีพรสวรรค์หรือว่าจบมาทางด้าน interior ถึงจะสามารถออกแบบห้องได้นะครับอย่างผมนะผมจบวิศวกรนะครับแล้วก็จบโทบริหารอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการตกแต่งห้องแต่ว่าผมชื่นชอบนะครับแล้วก็ผมศึกษาหาความรู้นะครับไม่จำเป็นจะต้องจบ ทางด้าน interior ก็สามารถจะออกแบบห้องหรือว่าตกแต่งบ้านเพื่อลงทุนหรือว่าอยู่เองได้นะครับช่องนี้ก็อยากจะพูดถึงความรู้หรือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการออกแบบหรือว่าสไตล์การออกแบบให้กับเพื่อนๆนะเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะครับในการออกแบบหรือตกแต่งห้องของตัวเองนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับคงจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่อง Paul Property ด้วยแล้วก็คิดว่าถ้าแชร์นะครับไปให้เพื่อนๆนะครับมันอาจจะเป็นประโยชน์ก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆของเพื่อนๆอีกทีนึงที่กำลังจะออกแบบหรือว่าตกแต่งห้องอยู่เขาอาจจะมีไอเดียเพิ่มขึ้นก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe นะครับติดตามช่อง Paul Property นะครับก็จะมาทำคลิปดีๆเพื่อแชร์คอนเทนต์ดีๆเรื่องเกี่ยวกับการแต่งห้องต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงฝากกด subscribe กันไว้ด้วยแล้วก็วันนี้นะครับสั้นๆลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามครับบ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ